ผู้ชมครับช่วงนี้ พบกันเลยครับพระเอกคุณงามนำสวยหลานชายสวายพระเอกหนึ่งครับน้องเอิร์ธมาริโอตามไปด้วยดาวตลกผู้นำทีมครับ ชินจังนะจ๊ะออกแล้ว
มึงต้องออกก่อนที่เขาบอกว่ากูตามไปด้วยอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยเหยียบตีนเหยียบตีน เออไอ้นี่
ค่อยๆออกทีละคนในหนู
หล่อแต่ซุ่มซ่ามไอ้คนนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับผม
พบแล้วกับพระเอก
ใครเนี่ย อ่ะสวย
สวยสจริงนะพ่อคุณ
สวยงามมากเลยครับ
หุ่นดารานักรำ
หุ่นก็เพียวลม
เสียงก็ดีดีดี
โอ้เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟัง
เที่ยวกะลี
อ่ะอ่ะ
อยู่เป็นประจำท่านไม่ต้องดำเขาเอาทั้งขาวทั้งดำนี่พระเอกหื่นกามคณะเรา
โอ้โหตายแล้ว อ๋อ
ไม่ม
อ๋อนึกีว่าเมย์ที่กลางวันแล้วเสื่องสังเสื่อง
เคยกลางคืนเนี่ยซ่องซ่องซ่อง
<laughs> ไม่ใช่
ใครเผาอะไรปิวมาเวทีเต็มหมดเนี่ย
ไม่มีครับ
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์
ฝากเลย
พระเอกคนนี้อยู่ง่าย
อยู่ง่ายก
กินง่าย
ินก็ง่าย
แล้วก็มักง่าย
อัปปะยังไงเนี่ยฮะ
ไม่ใช่เขาผมเอง
อ๋อเหรอ
พระเอกคนนี้ไม่ยกรวยครับ
เออ รวยแค่ไหน
ไม่ยกเขาขายที่
อ๋อขายที่ดินเหรอ
ที่ช็อตยุง
เออ
จะพูดเพื่อ
นึกว่าที่ดิน
แม่ยกกูนี่อยู่เกาะนะ
โอ้โห
เกาะล้าน
เกาะกลางถนน
พอๆกันเลย
ทำ
ขายพวงมาลัย
เออมาเย็นก็อุดหนุนไปสองพวง
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs> ขายพวงมาลัยสี่แยก
เขาสนับสนุนแม่ยกกูเออดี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 
โอ้ยกว่าจะได้แต่ละบาทนะแม่คุณนะ
เอ้ยเอ้ยออกแขกเล่นใหม่เฮ้
ทำไมแล้ว
ทำไม
ก็แม่แม่กลุ่มนี่เพิ่งมาเนี่ย
อ๋อแม่เข้า
เขาติด
จะ
มาเด็ก
ธุระ
รู้ไหมนะว่าร้องคอนเสิร์ตกันเสร็จไปแล้ว
โอ้ไม่ทันฟังเลย
แม่ไม่ต้องรีบครับแต่เร็วๆ
นะ
ชายผู้ สูงสุด เป็นบุตรกษัตริย์ ปิดบัง ประวัติ เอาไว้ ใช้ชื่อชายกลางอย่างกว้างไกล เพราะกลัวเหตุร้าย เราหรือ
และผมขอบ่งชี้ และผมมีพี่ชายและไม่เคยคิดนายหน้านี้
ดีมาก ลูกสวาย
อยู่กับพวกพ้องและทั้งน้องและพี่ หากผมก็เด็กดีและไม่ดื้อ
จะฮืออะไรบ่อยนะฮะ
ก็ตอนคอนเสิร์ตไม่ได้โชว์กับเขาเลยอะ
เออ
เออก็โชว์มั่งอะเต้
เป็นขลุกขลิกของเขาเออ
โบคาลิก
เออบุคลิก
ใครจะบ้ามีขลุกขลิก
พอสักขุนศึก รู้ลึกทักษะ ระวังภัยให้ นะรังสรรค์ใครรู้มีสิทธิ์ ชีวิตจะสั้น ปิดบังข่าวสารทุกสื่อ
เน่ขนาดเป็นกษัตริย์นะเขายังขัดสน ก็ยังถูกผู้คนละจ้องฆ่า เดินไปที่ไหน ก็ต้องให้หลบหน้า ศพซ่อนเซ่อซ่าเหมือนกระสือ
โอ้โห แม่ก่อนลือ
กระสือนี่ออกกลางวันไม่ได้ออกกลางคืนนะ
เออ
เมื่อกี้ก็ร้องมาดีๆกระสือมาไงอะ
ไม่แมงเข้าตากรหล่นไปเลย เอาเลยเลย
แม่นมลำพูผู้เพื่อแผ่ เฝ้าเลี้ยงดูแลเหมือนลูก
ยังไง
พี่ใหญ่ เป็นพี่ ที่พันผูก จะผิดหรือถูกไม่ถือ รู้คุณรู้ค่า ราคาคน ความดีเปี่ยมล้น เรื่องลือ
อ่า วันนี้ก็จัดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
คอนเสิร์ตมั่งลำมั่งอะไรมั่ง
เต็มเลย
ก็แล้วแต่ท่านเจ้าภาพขอมาแล้วก็จัดให้ทุกอย่าง
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นไงเอิร์ธ
เป็นไง
ป่านนี้แล้วจะร่วมสามทุ่มแล้ว
เออ
คนก็ยังอยู่กันเยอะเลย
เยอะเลย
เขารอดูลิเกหรือว่าลูกหลานเขาไม่มารับกัน
<laughs> เขาโดนดูลิเกดิ
รอดูลิเกหรือว่ากับข้าวบนโต๊ะยังไม่หมด
<laughs> เดี๋ยวเขาไม่หมดเดี๋ยวเขาก็ห่อใส่ถุงกลับบ้านได้มั้ง
เขาถึงขั้นห่อกันเลยเลยเอิร์ธ
เออพูดเหมือนเคยนะ
ไม่รู้สิ
มึงจะว่าไงโอ้แขกผู้มีเกียรติระดับเนี้ยเขาไม่ห่อกันหรอก
เออ
แล้วเขาทำไง
ไม่ไม่
พูดดักคอไว้แล้วอย่าเห็นใครห่อนะ
<laughs>
แขกไม่ห่อหรอก
เออลิเกห่อ
เออ
เออ
เออแขก
โหเมื่อเย็นเนี่ยเอิร์ธ
เป็นไง
กูตื่นมาสามโมงเย็น
เออ
พ่อกูบอกไอ้จังวันนี้เจ้าภาพรวยเลี้ยงโต๊ะจีนนะเว้ย
อันเนี้ยเพียบเลย
มึงรีบไปเลยกูก็มาถึงโน่นเลยห้าโมงเป๊ะเลย
ไวเลย
เอากะว่าเจ้าภาพเลี้ยงโต๊ะจีนแน่ๆ
อืม
โต๊ะจีนจะมีอะไรเล่าขาหมูอย่างนั้น
โอ้โห
ใช่
ปลาทับทิมนึ่งมะนาวอย่างนี้
อาหารดี
เออ
โป๊ะแตกอย่างง้น
โอ้โห
ๆถูกต้อง
พอกูมาถึงแค่นั้นแน่
เป็นไง
เป็นไง
แกงเขียวหวาน
นั่น
น้ำพริกแดง
โอ้โห
หนมจีน
เออ
โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดอร่อย
โอ้โหเนี่ย
เฮ้ย ยังไงล่ะรสชาติมันเป็นยังไงเนี่ยนั่นน่ะ
อร่อย
แกงเขียวหวานแหมสมชื่อ
อ่ะทำไม
หวานเป็นละช่องเลยเอิร์ธเอ้ย
ก็ส
ไม่รู้แม่ครัวทำน้ำตาลหกไปหรือเปล่า
ไปโทษเขา
ส
และหนมจีนที่อื่นนะเขาใช้ฝ่ามือพัน
อ่า เออ
ที่นี่ดูแลจะใช้ข้อศอกม้วนน่ะ โอ้โห
มันยาว
จับใหญ่เหลือเกินน่ะ
สันจะพูด
กินกับข้าวไปหลายอย่างเลย
อ่ะเป็นไง
พอกินเสร็จสับปุ๊บกูถึงได้รู้แม่ครัวงานเนี่ยคนภาคกลาง
ว่า รู้ได้ไงอ่ะ
ก็กับข้าวรสชาติไม่ไปเหนือมาใต้เลยอ่ะ
ไอ้
มันจังเลิงจังเลิงยังไงไม่รู้
ไอ้จัง
เออ
มันพูดคนเดียวนะแม่
นี่ไม่ต้องห่วงแล้วแม่เขาบอกมาแล้วเดี๋ยวกลางคืนจะผัดข้าวผัดให้กิน
เออ โอ
อ่ะดีเลย
มึง้รู้ไหมทำไมเขาต้องผัดข้าวผัดอ่ะ
เพราะอะไร
ไอ้ควายเขาเย็นเหลือบานเลยนะ ถ้าไม่ผัดก็บูดไอ้ควาย
มึง มึงพูดเหมือน
เน่
มึงอย่ามึงอย่ารู้ดีบ้านกูเขาทำกันอย่างนี้
<laughs> ว่าแล้วเชียวบ้านมึง
ที่นี่ก็คงจะระบอบเดียวกับบ้านฉันนั่นแหละ
บ้านมึงเออ
บ้านมึงบ้านมึงคนเดียวหรือเปล่า
มึงอย่ามารู้ดีเขาเป็นกันทุกบ้านนั่นแหละ
เออ
แล้วพูดอย่างนี้รถออกยากด้วยมึง
โง่มึงไม่ต้องห่วงหรอกตีหนึ่งก็ยังไม่ได้กลับหรอก
เออ
ทำไมอ่ะ
กว่าจะเอารถเข้ามาได้มึงเชื่อกูไหมคนที่นั่งเก้าอี้อ่ะพอกินเสร็จก็กลับกันวางยังไงก็วางอย่างนั้นเนี่ย
เออ อ้าวแล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะ
เอ้าไม่ใช่ใครเก็บนะ
ใครเก็บ
ลิเกเก็บเสควาย
<laughs>
ยกก็ให้ลืมเลยคันเนี้ย
ไม่เก็บออกไม่ได้ใช่ไหม
แต่งานนี้ดีนะเนี่ย
เป็นไง
คนเรามันจะมาเล่นงานเขาเนี่ย
เออ
มันมีลางนะเว้ย
ลางอะไรวะ
เมื่อคืนกูฝันวะ
ฝันว่า
ฝันเห็นพ่อแจ้ว
เฮ้ยจริงปะน่ะ
กูจะพูดเล่นทำไมนะเอา
พอเจ้ามาเข้าฝันเลยเนี่ย
เออ
เออ
เขาว่าไง
มาในฝันหมาหล่อเลยเออ
เออ
แต่งตัวอย่างก็สอสอ
เออ
โอเค
มาเจอกูในฝันบอกไอ้จัง
เป็นไง
พรุ่งนี้เล่นงานพ่อแจ้วนะลูกเล่นให้ดีเล่นให้หาเดี๋ยวปีหน้าหากันใหม่
อืม เออ
และสะกิดบอกลูกบอกหลานพ่อด้วย
เออ
ว่า
ทำบุญมาให้พ่อเยอะๆหน่อยนะ
เอาแล้วไง
มันยังไงอะช่วงเนี้ยพ่อไม่ค่อยได้รับเลย
อ้าว
เอา
อ้าว
กูก็พ่อฉันจะไปถามเขายังไงเล่า
อืม
พอแจ้วตบหัวกูพัว
เฮ้ย
มึงก็บอกเฮียแดงอะเอารางวัลให้มึงสองร้อยบุญก็ถึงพ่อแล้ว
เออ
มอ
เออ
กูจะเรียกคนอื่นก็ไม่กล้าเพราะว่าลุงแดงทองเส้นขนาดนี้เลยอะ
เข้าใจ ทำไมอ่ะ โอ
พ่อ้ตาลูกเขย
อือหือพระคุณคนหรือตู้ทองเคลื่อนที่
เออใส่ทองเส้นใหญ่
ไม่ให้ไม่เป็นไรนะ
เออ
เนี่ย
ไม่ให้ก็จะถือว่าไม่ค่อยรักพ่อแจ้ว
เหมือนมึงจะกดดันพี่แดงเขาเนี่ย
มึง เออ
อืมต้องกดดันนะนางลำยืนจ้องอย่างนี้
<laughs> เออยังรับยังไม่ได้เลย
ยาวเลยมาแล้วเฮ้ย
มาเด้มาเด้
มา
เฮ้ยเฮ้ยเขา
โอ้โห
ยังไง
มาตบรางวัลหรือตบง่องหูกู
กูดูแล้วน่าจะเป็นตบเง่าหู
เออยังเป็นปัญหา
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
โอ้ตบ
เออ
เฮ้ยมึงไม่ได้ฝันมึงจะลุกทำไม
ฝันเหมือนกัน
มึงนี่ฝันดีนะ
เออไอ้นี่ละเมอได้ด้วยเออขอบคุณพี่แดงครับขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณ
เจ้าภาพ
ป๋าแดงขอบคุณนะครับผม
ครับ
โอ้โหใส่ใส่
ขอบพระคุณนะครับเปลี่ยนจากตังเป็นทองที่คอได้ไหม
เฮ้ย
อ่า แม่เห็นทองแพงมึงเนี่ย
มึงนี่ได้รางวัลก็ดีแล้วแหม
ทองกำลังขึ้นไอ้นี่เออ
อืม
ขอบพระคุณนะครับเฮียแดงขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ อวยพร
ให้รางวัลมาก็นอนหลับให้ได้เงินหมื่น
สาธ
สาธุ
นอนุตื่นให้เงินหายนะครับ
อ้าว
ถ้าไม่อยากหายเอามาอีกร้อยหนึ่งครับ ใครที่ไม่ให้กันรับพรเหมือนกันครับ
<laughs>
อ่า
อ่า
ขอให้ท่านไม่เจ็บ
ไม่
ครับ
ขอให้ท่านไม่ป่วย
เจ็บ อ่า
ครับ
ขอให้ท่านนอนตายไปเฉยๆนะครับ
อ้าว
ไอ้จัง
เมื่อใดที่อายุครบร้อยปีไง
อ๋อ
แม่มึงจะยังไงก็กูเนี่ยฮะ
ฟังให้จบฟังให้จบ
ก็ดูมึงพูดสิ
วันนี้คนเยอะเลยเนี่ยเอิร์ธ
ก็เยอะอะสิเพื่อน
เล่นกันไปเรื่อยๆ
เป็นไง
คนเยอะๆอย่างนี้นะ
ทำไม
เดี๋ยวจะเล่นให้กลับไม่เหลือสักคนเลยกูว่า
ว้า
จะบ้าไงเอาเล่นให้คนอยู่สิ
เอาเต็มที่กันไปเลย
โอเค
แต่ขณะที่ชายกลางนั่งอยู่ ก็ความรักหนักอกครับสำหรับสองแสง
ยังไงไม่รู้ว่ะ
ใครวะเนี่ย
ตอนเป็นสาวก็ไม่เป็นไรแก่แล้ว ไม่น่าแก่เลยเฮ้ย
เฮ้ย ป้าเขามารอรับยาเบาหวานไงฮะ
จะมามี
<laughs> เดี๋ยว
ไป
แล้ว
พูดครับ
เรียกเขาป้า
มันอยาก แล้วมันอยากมีผัวตอนแก่นี่ซะด้วยนะ ไอ้ห่าเอ้ย
วันนั้นกูไปกับป้าแก้วตามาทีนึง
เป็นไง
พอลงรถปุ๊บไปจอดหน้าโรงพยาบาล
เออ
พยาบาลถามเลย
ว่า
พาแม่มาวัดความดันเหรอคะ ญาติกันญาติกัน
เขายังไม่แก่เลย
จ้าเอ
หวัดดีครับมาลงมาซิ
๋ โอ้โห
เออรีบเล่นรีบเลิกนะ
ทำไมเอ้า
กูมีงานต่อ
งานอะไร
ก็เนี่ยเห็นไหมพอแต่งตัวอย่างเงี้ยพอหัวค่ำพวกหางานเช้าแล้วพวกเนี้ย
งานอะไร
ตั้งศาลพระภูมิ
ก็แต่งตัวไม่เป็นลิเกเอาเลยอะ
เออ แต่งตัวเป็นพราหมณ์นะมึง
แม่แม่ทักบอกไอ้เหี้ยมึงเหมือนพวกหมอโคราช
ใช่กลอง
ส่องแสงมีอะไรหรือเปล่าถึงเข้ามาหาพี่ในห้องเลย
อืม มีสิ
มีอะไรเล่า
ไม่ได้มาให้รับใช้นะ
มันยังไงล่ะ
วันนี้ รู้ว่าตัวเองน่ะมาทีไรก็ต้องโดนใช้ทุกที
เออมึงไอ้เอิร์ธมึงเข้ามึง
ใช้ให้หยิบนั่น
มึงเข้าใกล้ไม่ได้เนี่ย
ทำไม
แตกเนื้อสาวดังป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะเลยเนี่ย เฮ้ยแม่สาวรุ่นรุ่นซะด้วยอ่ะเออ
อยาก อยากลองว่า
เออเอาเฮ้ยอยากเรียนร้องหัวเด็ก
มันมันลืมมันลืมไปแล้วว่า
เอาละเออมึงต้องทบทวนประมาณสองคืนกว่าจะจำได้อะ
มีอะไรส่องแสง
มีเรื่องอ่ะ
คุยกัน
วันนี้มีเรื่องสำคัญ
ยังไง
เรื่องเรื่องมัน ลึกมันล้ำมัน
โอ้โห
อุ้ยบอกไม่ถูกเลยอ่ะ
ทำไมจะบอกไม่ถูกเล่า
เหรอ
เรื่องนี้มันลึกมากอ่ะ มัน มันมันอยู่ลึกๆอ่ะ
สงสัยจะลึกจริงว่ะ
อืม มันต้องค้นกันหน่อยซะมั่งอย่างเงี้ยฮะ
ลึกตามอายุว่ะ
เฮ้ย ไม่เอานะ เราไม่พูดเรื่องแก่นะ
มึงอย่าพูดอย่างนี้นะ
เราไม่พูดนะเรื่อง
ทำไมเล่า
ถึงเขาจะอายุมากเขาก็มีเงินเดือนกินนะ
แก่ โอ้
เท่าไหร่แล้วป้าเท่าไหร่แล้ว
ใกล้จะเจ็ดร้อยแล้วว้าย
โอ้โหใกล้จะเจ็ดร้อยแล้ว อยากได้เพิ่มเป็นพันสี่ไหม
ทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ทำขาให้หักรับพิการอีกเด้งไง
ว้ยแนะนำเนาะ
ไม่เอาไง
ไม่เอาไม่เอา
มีอะไรสองแสง
ชายกลาง
ว่ายังไง
พี่ชายกลางอ่ะ ยัง ไม่ไม่เคยชอบใครเลยนะ
ไม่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 
ก็ยังนะ
ไม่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 
ไม่อะไร
ไม่รู้เลยไงกี่โมงกี่ยามเพิ่งมากันเนี่ยฮะ แล้วเขาก็นั่งแบบไม่รีบเหมือนเรายังไม่เล่นน่ะ
ก็เขามีธุระทางบ้าน
โอ้แม่คนนั้นมองตาคน <laughs> แม่ขออภัย
ดูสิ ดูสิดูสิ
จ๋า
นี่ดูรอยยิ้มสิ
เออ
รอยยิ้มเนี่ย
เป็นไง
ไม่ได้ยิ้มธรรมดานะ
ยิ้มยังไง
รอยยิ้มคือสื่อเสน่หาดูตาสิ
อ่า เป็นยังไง
ตาเนี่ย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 ดูตาเนี่ย
ดูตาแล้วหิวมากเลยเลยเออ
นี่จะพูดหรือไม่พูดนะมีอะไรพี่มีธุระเดี๋ยวพี่จะไปหาพ่อ
ใช่เนี่ยศาลพระภูมิก็ซื้อมารอแล้วเนี่ย
ถ้าไม่พูดนั้นไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน ยังไปไม่ได้คุยกันก่อน
ทำไม
วันนี้น่ะมาพร้อมเลย บอกไว้เลยว่า รักชายกลาง
เดี๋ยวก่อนนะส่องแสง พูดอย่างนี้มาได้ไงฮะ
ทำไมจะไม่ได้อะเป็นไงอะแก้วตายาใจ
เฮ้ย
สนไหมพี่ขา
เฮ้ยนานๆเห็นนะแบบนี้เฮ้ยนานๆเห็นนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กูจะบอกให้นานๆเห็นนะเว้ย
เอาแน่วะ
แก้วตายาใจ สนไหมพี่ขาพี่จะหาแบบนี้มีที่ไหน
ส่องแสง
แหวงเว้าขาวจะยังขาวอยู่นะเฮ้ย
โอ้โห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 
ยังขาวอยู่นะเออแหวงเว้าขาวจองลองเป็นไร
ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย เออเออ
จะติดใจร้องว่าแจ๋วจริงแก้วตา
ส่องแสง
ขอเชิญให้ชิมให้อิ่มนะโอ้ยก็ไป
ปล่อย มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยไป
ทางโน้น
พี่อย่าทำเหมือนพี่นะไม่มีน้ำยา
เออ
ทำตื่นเต้นเล่นตัวหรือกลัวแก้วตา
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ลองสินะของฉันน้ำมันเหมือนแห้ว
อันแน่
พญาตลกคิดตะเลิดเชิญเปิดตลับ
อันแน่
พี่จูบจับแล้วจะต้องร้องว่าแจ๋ว
แป้งผงสีจันทร์
เกลือจิ้มเกลือเนื้อจิ้มกันมันเหมือนแห้ว
ไม่เอา
ได้ร้องแล้วจะร้องลั่นมันเป็นบ้า
เออ
ในเมื่อพี่มีปืนอย่ายืนถู เมื่อพี่รู้ว่าเป้าเขารอท่า
เออ
ปืนมาห้อยคอยตะเล็งเซ็งเป็นบาเป้ามาท้าท่าจริง
บอกให้เขาหยุดเดี๋ยวนี้
อ่ะ ยิงให้พรุน
ไม่เอา มาทางไหนกลับไปทางนั้นกูไม่เอา
มึงจะยิงไม่ยิงฮะ เป้ารุ่นนี้เปียกฝนแล้วนะ
โอ้ย
เป้าเปียกฝนไงสนามยิงปืนเขาจะมีเป้าตากแดดตากลมไว้เออ
อ๋อ คนละเป้าคนละเป้า
อ๋อเออเออ
อย่าตลกคิดตะเลิดเชิญเปิดตลับ
ส่องแสง
พี่จูบจับแล้วจะต้องร้องว่าแจ๋ว
พี่ไม่เอา
นี่ฝืนเต้นปะเนี่ย
เกลือจิ้มเกลือเนื้อจิ้มกันมันเหมือนแห้ว
ไม่
ได้ร้องและจะร้องรั่นมันเป็นบ้า
หยุด
ในเมื่อพี่มีปืนอย่ายืนถู
ชักเลย
เมื่อพี่รู้ว่าเป้า เขารอท่า
ชักปืนยิง
ปืนมาห้อยคอยตะเล็งเซ็งเป็นบาเป้ามาท้าท่าจริงเอ้า
ทำไม
ยิงให้พรุน
ไปแย่ปืนพกมันก็มายิงนะสิเนี่ยปืนใหญ่ไม่สนมั้งไง
นี่สองแสง รุ่นนี้ไม่เอา ไม่ยิง
มอบใจ มอบกายนำมาให้ชายกลา
โอ้ยรำคาญ
ง
มึงไม่เอากูเอานะ
เอาเลย
ไอ้ นางว่างไม่ชอบคนแก่ไง
ยกให้
กูจะดึงมาอยู่คณะนี้ให้เป็นกระแสอีกอะ
<laughs> พอแล้วมั้ง หยุดอยู่นี่สองแสง
มอบใจมอบกาย นำมาให้ชายกลาง
เอาไปเถอะ
น้องมาเปิดทางไล่ท่า
เอาได้ไง ให้ท่าเลยไง
มึงเอาสักทีเถอะมึงกิ้วรู้ไหมไอ้ท่าเมื่อกี้ให้ท่าเนี่ยดังแกลบเลยนะ
กระดานเหรอ
กระดูกเนี่ย
อ้าว
มึงก็ไม่เอาที
รู้สึกเออ น้องมาเปิดทาง
ขออีกนิดนึง
ให้ท่า
จะล้มแต่มั้งเนี่ย
รู้สึกอยากท้องช่วยฉลองศรัทธา
ท่านแน่
โอ้โห
เนี่ยท้องใช่ไหม
โอ้โห
เออ
ลูกออกมาไงรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาทำไมอย่างนั้นเนาะ
เออเออเออ
รุ่นนี้ยังมีเลือดอยู่
อืม
มึงยังถามอีกเหรอว่าทำไมอ่ะ
อยากท้อง
มึงเคยดูหนังนี่ไหมล่ะเออเหลือพอออกมาปุ๊บตอง
ทำไม
ตองครับผ้าตอง
เด็กพิเศษนะเหรอ
นั่นน่ะดาวซินโดรมอะ
อุ้ย ยังยังไม่ถึง
โอเค
น้องอยากอุ้มท้องให้ช่วยฉลองศรัทธาวันนี้แก้วตาฮลมาตือ
ไม่ ไม่เอา
เอาเหอะ
จะรวนและจะลามจะคลำและจะลูบ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหได้แค่นี้เหรอหมดแล้วนะโหแม่คุณสี่ทีเอง เฮ้ยนี่ก็เฝ้านับเนาะ
หรือพี่ จะจูบจะจับ
ไม่
เอา
ทั้งขาทั้งแขนและยังแน่นยังคับ
เออ
มันต้องโชว์กันหน่อยว่า
กูลองแล้วโหนิ้วจิ้มทะลุผุเข้าไปเลย
มันขนาดนั้นเลยไง
อุ้ย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยแสดงว่ามึงมีเมียแก่ที่เนี่ยมึงรู้หมดเลยเนี่ย
เขาเล่ามา
ไปฟังใครเขาแล้วน่ะ
แล้วนาดเล่าให้ฟัง
ทั้งขาทั้งแขนยังแน่นยังคับไม่รักไม่รับเชียวหรือ จะจับของดีนะไม่มีที่ใด ของดีนะอยู่ใต้ละสะดือ
โอ้โหไปเลย
โอ๊ย
อ๋อมันมีที่อยู่ของมันนะของดีเนี่ย
มันแอบเหรอ
เออ
ขี้อายอะสิ
ใต้สะดือเนี่ยมันหลายอย่าง
นี่มาอวดของดีมาชี้ให้ดู มาโจมมาจูให้ผมจับ
จะจับจะจกก็เอาเหอะ
แล้วเป็นยังไงอ่ะก็ยอมอ่ะ
แค่
มันก็ธรรมดาตามภาษา
แหม แหม ทำเป็นเบะปากเมื่อวานก็เห็นแก่กันนี่อีก
เออ มันก็ธรรมดา
ไปเห็นตอนไหนแล้วน่ะ
มึงก็อินบทเข้าไปหน่อยสิฉากนี้เขามาจูจี
อืม
เออ
เออมึงก็จูจีเขาจะได้จีจูเขาว่ากันไป
เฮ้ย
จูจีจีจูพูดหวนไง
อ๋อ
เอ้ยนี่นี่
แล้วมาอวดของดีมาชี้ให้ดูมาโจมมาจูให้ผมจับ
เอาเหอะ
และแถมยังให้สิทธิ์ ไม่คิดทรัพย์ส่งเสียงให้ทราบเป็นสื่อ
ใช
ให้เอิร์ธเตรียมตัวมาเป็นผัวแก้วตา
่ ต้อง
เอาไง
หรุนนี้หันษาสดใส
เอ
นี่แก้วตาเสียด้วยใครก็ช่วยไม่ได้
อ มา
รุ่นนี้กูบอกให้ร้อง
มันนกพิราบไปไง
เอาอย่าง ทำไมร้องกันวะน่ะ
เออ
มึงนกพิราบไง มึงจะให้กูย้ำไหม
พอพอพอ
เอ๊ะเดี๋ยวไม่ยกกูทำไมเดินจังเลยเว้ยเนี่ยฮะเนี่ย
ยังหาที่นั่งไม่ได้
เดินบังกล้องเลย เชื่อนะร้องอย่างนี้เลยนะ
พี่แดงสนไหม
แน่
ใครสนมั่ง
เรียกอย่างเงี้ย
อ้าวอ้าว
พี่แดงสนไหม ใครสนมั่งไม่ต้องเสียสตังสตุ้ง
เออ
มาลุมจับกันได้
ฮะ
เอ๊ะจับกันให้สะดุ้ง
เออ
นี่ผมไม่ขอยุ่งแย่งยื้อ นี่ผมจับไม่ได้หัวใจไม่ด้าน
ทำไมเป็นอะไร
สงสัยกลัวมันกินมือ
ไปแล้ว
ไม่กินไม่กิน
ฝากด้วยแล้วก็ไปแล้ว
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวจะไปไหน
ตามไปเร็วตามไป วิ่งวิ่งวิ่ง
ส่องแสง ปิดความรัก
วิ่ง
ชายกลางนะชายกลางไม่ตอบรับ